อ๋อ น้องชีตาห์ขี่ควายเผือกนะครับว้าโคตรเท่เลยเว้ยชีตาห์ ชีตาห์โบกมือ bye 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 ชีตาห์ เยี่ยมเยี่ยม ชีตาห์โบกมือ bye bye ลูก ชีตาห์ทำอย่างงี้ bye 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 สิ
เอาให้เท่าไหร่อ่ะเป็นให้ดิ
20 บาทครับ
เขาไม่กล้าให้
มามามาโอ้ยน้องชีตาห์เก่งมาก นี่ <laughs> เอเจ
ไปไปเอานี่ขึ้นไปไป
แต่มีของอยู่ข้างหลังมีของม่อนม่อนหยิบของออกหน่อยอ้าวควายเดินแล้วควายตกใจแล้วควายตกใจแล้ว
มีแบงค์ย่อยแล้ว
อันนี้ดูดิ
ให้เท่าไหร่
40ก็ได้ไปเอาไปอันนี้ให้ค่าอาหารควายนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย buffalo.